ขอบคุณโดเนทห้าบาทจากคุณรัฐภูมิหาญใจด้วยนะครับ ทำต่อไปนะครับ รอตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าอยู่ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้ามาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ห้าบาทจากคุณวัชรากรศิลา เรื่องนี้มาถึงครึ่งทางยังครับ ถ้าเทียบกับตอนล่าสุด เกินครึ่งทางแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สามวันให้หลัง เงินทุนที่คาร์ล มาร์กซ์พูดถึง ถูกเรียกได้ว่าเป็นหนังสือชั้นดีทางด้านประวัติศาสตร์ หืม ซึ้งจัง เออ หา เจอแล้ว นี่แหละ จักรราศีสีฟ้าเข้ม ของอิโตฮาระ ริเอะ โห สุดยอด ไม่อยากจะเชื่อ ว่าผลงานดีๆแบบนี้จะมีให้อ่านในเน็ต ทำไมถึงไม่ดังกันนะ ถ้าทำให้คนรู้จักเยอะๆ ต้องดังแน่นอน ต้องฮิตติดลมบน ต้องขอบคุณลูกาจังแล้วนะ เขียนความสับสนในใจของหญิงสาว ที่กำลังก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ วัยที่ต้องหางานได้อย่างมีชีวิตชีวา แล้วก็เปิดเผย แต่ก็ยังมีสำนวนที่มีความสดใส เหมือนมีลมแห่งความอิ่มเอิบใจ พัดมาที่หัวใจของผู้อ่าน สมบูรณ์แบบ อืม อิมเมจของตัวละครหลักวัยสิบเก้า ก็เหมาะกับมิซึฮาระด้วย การเดินเรื่องของตัวละครหลักก็ดีเยี่ยม อันนี้แหละ อืม เออ อืม อี เอ๊ะ พูดอะไรนะคะ คุณมิซึฮาระ เขาก็ต้องชอบอาจารย์แหงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ นายเนี่ย เป็นคนดีจังเลยนะ เออ อี เออ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ เอ๊ะ อยู่หน้าห้องฉันตลอดเลยเหรอ อี น่ากลัว เฮ้ เฮ้ย ไม่ใช่แบบนั้น บังเอิญน่ะ บังเอิญ หรอ นะ นี่ เอ๊ะ บทละคร ที่อยากจะแนะนำ เอ๋ หามาแล้วเหรอ ไม่ดังหรอก แต่ลองอ่านแล้ว สนุกมากเลยนะ เรื่องราวชีวิตวัยรุ่นของนักศึกษาสาว เหมาะกับมิซึระสุดๆหืม เข้าใจแล้ว เดี๋ยวลองอ่านดูนะ ฝฝากด้วยนะ ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็บอกนะ ก็ต้องชอบ อาจารย์แหงอยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอคะ อือ เออชะ ช่วงนี้เป็นไงบ้าง หืม เอ๊ะ ปะ เป็นไงเหรอ มีเรื่องลำบากอะไรบ้างไหม หืม เรื่องลำบากที่ว่ามันอะไรล่ะ เออ เออเปล่า ไม่มีอะไร ไม่ไม่มีอะไรก็ดีแล้วเฮ้ย หืม แปลกคนแฮะ ฉันไม่ลืมว่ากำลังรบกวนนายเรื่องหนัง ถ้ามีอะไรเดี๋ยวฉันติดต่อไปเองแหละ เออ นั่นสิ เป็นเพื่อนร่วมกันสร้างหนังนี่นา เอ้ย มีปัญหาอะไรไหม เออ ไม่ไม่มีเลย งั้น ไว้เจอกัน ฉันลืมของน่ะ เออ เอ้ย เออ อื เฮ้อ เฮ้อ ไม่ไหวเลย อดสนใจไม่ได้ เพราะเมื่อวานคุณยะเอะโมริ มาพูดแบบนั้น ถึงก่อนหน้านี้เราจะเคยถูกถาม แต่ตอนนั้นกับตอนนี้ มันไม่เหมือนกันเลยสักนิด โอ้ย ตอนนี้ต้องทำตัวเป็นโปรดิวเซอร์แท้ๆ จะถูกด้านมืดในใจครอบงำไม่ได้ แต่มัน ก็เป็นความเห็นอันแสนล้ำค่าจากผู้หญิงแล้วนะ หรือบางที ก็อาจจะเป็นไปได้ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ง่วงจัง ถ้ามิซึระชอบก็ดีสิ บทละครน่ะ อืม อืม สนุกแฮะ เว็บไซต์รวบรวมนิยาย กองบรรณาธิการโนะอิจิโกะ หืม หืม เอ๋ เลือกมาจากในนี้เหรอเนี่ย <laughs> ใช่ย่อยนะ คุณโปรดิวเซอร์ เออ เอ๊ะ อืม หืม สนุกมาก เอาเรื่องนี้แหละ อืม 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 แจ๋ว เราไม่รู้ ความรู้สึกของมิซึฮาระ ก็ต้องชอบ อาจารย์แหงอยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอคะ แต่ตอนนี้ เราอยากเดินไปข้างหน้า เอาละ คราวนี้ ถึงตาเรา ตอบแทนบ้างแล้ว รบกวนด้วยนะครับ
日暮れだけが通り過ぎてゆく。わっと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。